สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดพายแอปเปิ้ลค่ะ ไข่สามใบ อันฝรั่งเพิ่นเอาผลไม้เอากล้วยเอาอั่นแอปเปิ้ลมาให้แหมพี่น้อง ฝรั่งที่เพิ่นเคยเอามาให้นั่นแหละ เห็นบ่เนี่ยถุงถุงแอปเปิ้ล ยายก็เลย เฮ็ดขนมพายแอปเปิ้ล น้ำตาลน้ำตาล เกลือ น้ำตาลวานีพี่น้อง น้ำตาลวานี ใส่ให้หอม น้ำตาลวานี นมจ้านม น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ เอาเบอร์เอาเนยใส่ก็ได้พี่น้อง เอาเนยใส่ก็ได้ละลายเนย ยายกะเอา น้ำตาลหน่อยหวานหน่อยหวานหลาย ก็บ่เกินสามช้อนโต๊ะนะน้ำตาล สามช้อนโต๊ะ ไข่สามใบเกลือน้ำตาลสามช้อนโต๊ะนี่ล่ะ นมก็ สามช้อน น้ำมันช้อนหนึ่ง แป้งสาลี อันนี้หนึ่งช้อนชาผงฟูพี่น้อง หนึ่งช้อนชา ยายเฮ็ดกินประจำพี่น้อง ทำกินจนชินมือ เฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็ชินไปเองพี่น้อง รู้จังหวะ มีพี่น้องว่ายายคือบ่เบิ่ง คือบ่บอกอ่าอิหยังก็ บอกแหน่ว่าอันนั้นอันนี้เท่าใดบอกให้ละเอียด ส่วนมากยายสิกะ กะเอาเองจั่งซี้นะพี่น้อง ต้องเฮ็ดประจำนะจั่งค่อยสิรู้เห็นบ่พี่น้อง ฝรั่งเอาแอปเปิลมาให้ถุงหนึ่ง สี่ลูก เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดขนมไปแจกพี่สาวพ่อใหญ่ฟีโน่ สี่ใบสี่ลูก แม่นบ่ พอบ่ลองเบิ่ง กันบ่ให้แอปเปิลดำพี่น้อง นะ สิต้อง บ่ให้บักแอปเปิลเพิ่นดำหั้นนะปอกแล้ว ถ้าเพิ่นเอาไปเฮ็ดอาหารนี่หอมเลยบัดนี้ ยายมักตอนตอนตอนแบบคือเราสับบักหุ่งพี่น้อง ตอนน้อยๆ แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดเทคนิคแบบใดตอน เอิ้นตอนเนาะออกเป็นชิ้นๆจั่งซี้บางๆสับๆคือบักหุ่งก็ได้สับๆแล้วก็ฝานๆ แบบใดก็ได้พี่น้อง บ่ได้อันนี้พิถีพิถัน แบบว่าเฮ็ดให้เพิ่นสุกง่ายๆแซ่บๆเข้าเนื้อเข้าหนังนะบ้านเราเว้า แล้วแต่สิเฮ็ดแบบใด สับเอาคือบักหุ่งก็ได้พี่น้อง เฮ็ดแบบใดก็ได้ ตามใจเจ้าของซี้นะ ฝานเอาฝานจั่งซี้ อย่าว่าดีเข้าพริกเข้าเกลือเข้าเนื้อเข้าหนัง เฮ็ดแบบใดก็ได้ตอนเพิ่น ไข่สามใบ แป้งประมาณสามช้อนโต๊ะนี่ล่ะพี่น้องสามช้อนโต๊ะ คูณๆเลยเดะ แล้วก็ ผงฟู หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชาคูณๆแล้วก็น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาล สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลวานิลแล้วแต่สิใส่บ่ใส่ก็ได้นะพี่น้อง นม นมประมาณ สามสี่ช้อนนมข้นจืดเอ้ยนมนมนมจืดพี่น้อง น้ำมันหมูช้อนหนึ่ง ยายทำยายกะเอานะบอกมีมีบางคนบอกว่ายายบอกละเอียดเนี่ย ยายก็เบิ่งอัน ฝรั่งนั่นน่ะพี่น้องยายยังบ่ได้ภาษาเว้าให้ฟังเด้อ ยายก็เบิ่งแบบบ้าใบ้ยายบ่ได้ภาษาอังกฤษ ยายเบิ่งฝรั่งแหมได้แหน่บ่ได้แหน่แบบว่าก็ได้อยู่บ่ได้หลายนะยายยายเทคนิคแบบว่า ยายยายเบิ่งแบบว่า บ้าใบ้ ยายก็ เฮ็ดผิดๆถูกๆลองมาก็หลายเที่ยแล้วล่ะพี่น้อง กว่าสิมาเป็น ยายก็ดูฝรั่งเขาทำนะ ลองผิดลองถูก เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้เนาะพี่น้อง เบิ่งได้หลายล่ะ เห็นบ่พี่น้องตอนเพิ่นแล้วแต่เราสิเฮ็ด ถ้ามาเบิ่งจ้าเว้าเรื่องตอนอันแอปเปิลพี่น้องยายเคยเฮ็ดแล้วสุกยากบ่เข้าพริกเข้าเกลือเข้าเนื้อเข้าหนังบ่ดียายทดลองมาเบิดแล้วเฮ็ดแบบเนี้ยสับเอาคือบักเฮาตำบักหุ่งนี่ล่ะนี่เฮ็ดตอนน้อยๆจั่งซี้พี่น้อง เอาลงเบิดซะเถาะเว้ย เหลือน้อยน้อยหนึ่ง ว่าสิตำบักแอปเปิลกินอยู่พี่น้อง เห็นฝานๆนี่ก็เปรี้ยวปากอยู่ <laughs> ตำเผ็ดๆคือสิแซ่บ หาเวลาตำกินกัน เห็นบ่พี่น้องพอดีจั่งซี้ ตอนแบบนี้ล่ะแซ่บสุกง่ายเข้าเนื้อเข้าหนัง กินแล้วแซ่บ ยายก็เปิดไฟไว้เด้อพี่น้อง เปิดไฟเอาไว้ เปิดไฟอบเอาไว้ร้อยแปดสิบ ยายสิอบอยู่ประมาณ สามสิบนาที ยี่สิบห้านาทีละ บัดนี้เราก็ผ่อนไฟเปิดเตาไว้ บ่ได้เอาออกทันทีเดะ บอมเตาไว้ เห็นบ่ ถ้ามาเบิ่งเด้อบาดนี้เด้อนางเด้อ เห็นบ่ ยี่สิบห้าสามสิบนาที นี่ มาเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ อาลาอาราม บ้าเข้าเตาอบพี่น้องไป หลังจากอ่า รอขนมกระต้นพี่น้อง ยายสิทำความสะอาดฟันสิงโตคลิปต่อไปยายสิแกงอ่ะ ฟันสิงโต แกงกะทิ ฟันสิงโต เม็ดฟันสิงโตที่ที่ยาย แจกไปให้พร้อมเห็ดพี่น้อง เพิ่นขึ้นอยู่เด้อจ้าเพิ่นขึ้นไวๆเลยเพิ่นก็งามพร้อมเอาไว้หม้องชุ่มๆ เอาไว้หม้องแบบปลูกไว้แบบเพิ่นมักน้ำอยู่เด้อพี่น้องหม้องชุ่มชื้น อย่าให้เพิ่นไปตากแดดหลายจั่งซี้นะเพราะว่ามันประเทศเมืองหนาวเนาะบ้านเฮาเมืองไทยมันร้อน ผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดก็รอรอบสองเด้อจ้าแป๊บเดียวคราวเดียวจ้ารอนิดหนึ่งจ้า จ้าผู้ใดได้แล้วอีกก็ได้ซิมได้กินแล้วเพิ่นก็ว่าแซ่บเนาะจ้า นี่ รอแป๊บเดียวเด้อพี่น้องเฮ็ดยายก็ใจร้อนคือกันอยากให้พี่น้องได้กินฮอดกันสุผู้สุคนเนาะจ้า เบิ่งฟันสิงโต ยายสิล้าง บอกให้พ่อใหญ่เลาไปซื้อหมูอยู่พี่น้องแกงกะทิ นี่ ใส่แกงอ่อมก็แซ่บพี่น้องแกงเป็น แทนผักขี้เหล็กนี่ล่ะ เพิ่นก็บ่ขมหลายดอก ขมพอแซ่บๆ จั่งค่อยล้างอีกเบิ่ง งามบ่พี่น้องงามเนาะ ยายไปเก็บมา ตอนแรกว่าสิตากพี่น้องบัดนี้มันน้อย เพราะว่าไปผิดหม้องนะบ่แม่นหม้องเพิ่นเนาะ ยายก็เลยบอกพ่อใหญ่แกง กะทิสู่พี่น้องเบิ่งกันนะซั้นดอก ฟันสิงโต จั่งค่อยเปลี่ยนไปหม้องไปเก็บหม้องใหม่พี่น้อง แกงหุงข้าวเจ้าสวยๆพี่น้อง ก็คล้ายๆแกงเทโพไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องแกงกะทิ แกงกะทิก็คือบ้านเรานี่ล่ะ ใส่ผักหลายๆ กินผักมีวิตามินเนาะพี่น้อง ออกอยู่เด้อพี่น้องไปปลูก เดี๋ยวยายสิล้างอีกอยู่ ตัดอันนี้ออกก่อน ปลูกไว้ออกอยู่เด้อพี่น้องปลูกใส่กะยางคือจั่งเราปลูกสะระแหน่บัดบัดยามเพิ่นปลง เพิ่นปลงใบออกมายาวๆจั่งซี้แล้วให้พี่น้องลูบ ลูบจั่งซี้ ลูบเป็นกอแล้วก็ตัด บัดนี้รากเพิ่นก็สิออกมาอีกเด้อพี่น้อง เพิ่นสิแตกออกมาอีกเรื่อยๆจนว่าเพิ่นเป็นดอกเนี่ย ถ้าเพิ่นยาวแล้ว เอามือลูบกอเพิ่นแล้วก็ ตัดส่ำนี้เดี๋ยวรากเพิ่นออกมาเดี๋ยวก็สิแตกขยายออกไปเรื่อยๆจนออกดอกพี่น้อง เอาไว้หม้อง เอาไว้หม้องเย็นๆแหน่เด้อพี่น้องหม้องชุ่มชื้นหม้องหม้องมีหญ้าขึ้นนำก็ดี ปลูกคือผักสะระแหน่หอมเปรย์เรานั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นมักน้ำเด้อฉีดเพิ่นแหน่ ฉีดน้ำให้เพิ่นนำ เพิ่นได้กินแล้ว แซ่บบ่พี่น้องถามผู้เพิ่น <laughs> ถามผู้เพิ่นได้กินเห็ดอะแซ่บบ่จ้าปีหน้ากินนำกันอีกเนาะพี่น้อง อืม บ่ถิ้มไผจักคนดอกพี่น้อง ได้กินนำกันคือเก่าบ่ถิ้มไผจ้าผู้ใหม่ผู้เก่าก็บ่ถิ้มกันคือเก่า อืม ไม่ทำความสะอาดรอ กำลังเริ่มหอมขนมแล้วพี่น้อง ไปส่องเบิ่งขนมกัน <laughs> ก็สิแกงเบิดนี่ล่ะพี่น้องกำลังหอมขนมพี่น้อง ล้างผักท่าพ่อใหญ่คลิปต่อไปก็สิเป็น แกงกะทิเด้อพี่น้องแกงกะทิใส่หมูสามชั้นนี่ แกงต้นฟันสิงโตนี่ล่ะ ฟันสิงโตฟ้าวกินเกินพี่น้องเดี๋ยวหนาวมาหิมะตกมาเพิ่นสิเป็นน้ำแข็งนะ นี่ ฟ้าวกินเฮายามมี เดี๋ยวสิขาวจากพากไปทั่วทุ่ง <laughs> เช็ดแล้วพี่น้อง หอมฉุยเลยพี่น้อง ร้อนๆมาเด้อพี่น้อง โอ้ย <laughs> เพิ่นร้อนๆอยู่พี่น้อง ถ้าวิธีตัดขนมกระตุ้นต้องรอให้เพิ่นเซ็ตตัว เซ็ตตัวหมายถึงว่าให้เพิ่นให้เพิ่นเซาร้อนแล้วก็ เพิ่นสิตัดออกมางาม กินกับไอศกรีม เฮ็ดเป็นไอศกรีม ให้เพิ่นเซ็ตตัวหมายถึงให้เพิ่นเย็นลงนะค่อยตัดให้เพิ่น ให้เพิ่นนี่แข็งจับกันเป็น เหนียวๆเป็นก้อน ยายสิกลับขนมพี่น้อง อึบ อุ๊ยอายออกทวนๆพี่น้องร้อนอยู่ ร้อนๆอยู่ ร้อนๆอยู่ เห็นบ่พี่น้องสวย พายแอปเปิลค่ะ แบบใส่ผงฟู ถ้าแบบบ่ใส่ผงฟูก็มีพี่น้อง ไข่สามใบ น้ำตาลสามช้อนโต๊ะ แป้งสามช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ถาดน้อยถาดใหญ่เนาะพี่น้องก็คือยายเฮ็ดล่ะยายบอกไปหลายรอบเดี๋ยวพี่น้องสิว่าอั่นคือเว้าความเก่า <laughs> มีคนเบรกยายอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งยายก็เฮ็ดผิดลองผิดลองถูกมาโดนคือกันพี่น้องแซ่บยายสิตัดให้พี่น้องเบิ่งร้อนๆอยู่พี่น้องยายสิตัดให้เบิ่งอาจะมีพี่น้องว่าตัดให้เบิ่งแหน่ยายเพิ่นร้อนอยู่เด้อพี่น้องยายสิตัดให้เบิ่งเห็นบ่บ่ทันได้แข็งโตพี่น้องเพิ่นร้อนอยู่ซิมกันพี่น้องซิมกันอืมแซ่บพี่น้องเพิ่นร้อนอยู่ให้เพิ่นแข็งโตจักหน่อยแล้วก็สิตัดง่ายกว่านี้สิเอาไปฝากอันพี่สาวพ่อใหญ่เฟียโน่นำพี่น้องเบิ่งยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องหวัดดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะอยู่ดีมีแรงระวังโควิดเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงจ้า